อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับการจัดบริเวณบ้านและสวนนะคะ อ่าทบทวนบทเรียนนะคะ คุณลักษณะพื้นฐานของบ้านที่ดีต้องมีลักษณะดังต่อไปนี้นะคะ มีความสวยงามเรียบร้อย มีความมั่นคงแข็งแรง ให้ประโยชน์ใช้สอยได้ดีบำรุงรักษาง่ายนะคะ เอ่อเรื่องที่เราจะดูต่อไปนี้คือเรื่องการจัดและตกแต่งสวนและการดูแลรักษาสวนนะคะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่หนึ่งอธิบายความสำคัญของการจัดตกแต่งสวนได้นะคะ ข้อที่สองอธิบายหลักการดูแล หลักการดูแลรักษาสวนได้นะคะ ข้อที่สามอภิปรายหลักการจัดการตกแต่งสวนได้ ข้อที่สี่นะคะ วิเคราะห์วิธีการดูแลรักษาสวนได้ ข้อที่ห้านะคะ มีทักษะในการแสวงหาความรู้ข้อที่หกนะคะ มีทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่น แล้วก็สุดท้ายคือใฝ่เรียนใฝ่รู้นะคะ อ่ะ ก่อนที่จะไปในเนื้อหานะคะ ให้เด็กๆเปรียบเทียบความแตกต่างของบ้านสองหลังนี้ เด็กๆดูในรูปภาพและตอบมาในกล่องแชทนะคะ จะได้คะแนนเพิ่มด้วยนะวันนี้คนละห้าคะแนนที่ตอบมา เปรียบเทียบความแตกต่างของบ้านสองหลังนี้นะคะ เดี๋ยวคุณหญิงรอนะคะห้านาทีนะคะ ลูกตอบมาเลยนะคะ ความแตกต่างของบ้านสองหลังนี้นะคะ
ครูครับ
สวนคือสถานที่ปลูกพันไม้ที่มีหลากหลายชนิดนะคะ ถือเป็นส่วนหนึ่งของบ้าน ซึ่งอาจจะอยู่หน้าบ้านข้างบ้านหลังบ้าน <coughs> หรือระเบียงบ้านก็ได้นะคะ การจัดสวนให้สวยงามทำให้ผู้อยู่อาศัยมีสุขภาพจิตดีช่วยผ่อนคลายและลดความเครียดได้นะคะ ความสำคัญของการดูแลรักษาสวนคือบ้านที่มีสวน นะคะ ผู้อยู่อาศัยต้องรู้จักดูแลรักษานะคะ และตกแต่งสวนอยู่เป็นประจำเพื่อในสวนคงความสวยงามสดชื่นอยู่เสมอ ช่วยลดความเครียดของผู้อยู่อาศัย ลดฝุ่นละอองที่มีอยู่ในบรรยากาศ แต่หากไม่ดูแลความสวยงามความสะอาดนะคะ สวนอาจจะกลายเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ที่มีพิษต่างๆได้นะคะลูก รูปแบบของการจัดสวนมีอยู่สามรูปแบบด้วยกันนะคะหนึ่งสวนประดิษฐ์สองสวนธรรมชาติสามสวนแบบสมัยใหม่นะคะ การดูแลรักษาสวนนะคะ การดูแลรักษาสวนให้สวยงามมีอายุยืนยาวมีแนวทางปฏิบัติดังต่อไปนี้นะคะหนึ่งเลือกพันไม้ที่เหมาะสมตามธรรมชาติเช่น พันไม้ในร่ม พันไม้แดด พันไม้เลื้อย พันไม้น้ำนะคะสองเลือกเครื่องมือที่ ให้พร้อมและเหมาะสมควรเตรียมอุปกรณ์และเครื่องมือให้พร้อม ตามที่ เราจะ ทำงานนะคะเช่นจอบเสียมบัวรดน้ำถังน้ำสายยางนะคะ การดูแลรักษาสวนข้อที่สามตัดแต่งกิ่งไม้พุ่มไม้ยืนต้นให้เป็นระเบียบไม่รกรุงรังนะคะข้อที่สี่ตัดเล็มหญ้าทุกๆเดือนนะคะรดน้ำต้นไม้อย่างสม่ำเสมอพรวนดินนะคะใส่ปุ๋ยเพื่อบำรุงแร่ธาตุให้กับต้นไม้นะคะ ต่อมาเป็นควบคุมโรคติดต่อและแมลงที่มากัดกินทำลายใบดอกนะคะและเจาะลำต้นซึ่งควรเน้นวิธีกำจัดโดยธรรมชาตินะคะ แปดป้องกันสัตว์เลี้ยงที่จะเข้ามาทำลายได้แก่สุนัขแมวที่อาศัยอยู่ในบ้านอาจจะตะกุยขุดหลุมวิ่งชนกระถางนะคะทำให้เสียหายได้นะคะต้องป้องกันนะคะข้อที่เก้ามีตารางการทำงานเพื่อเตือนและป้องกันการลืมนะคะ อันนี้จะเป็นรูปภาพสวนหย่อมในโรงเรียนต่างๆนะคะไม่ใช่เฉพาะโรงเรียนเรานะคะในโรงเรียนต่างๆที่ครูหญิงไปเก็บภาพมาให้เด็กดูนะคะมีการจัดสวนหย่อมมีสีเขียวสลับปนกันไปตามอาคารต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณสวนหย่อมอยู่ที่โรงเรียนต่างๆเหมือนกันนะคะภาพสุดท้ายภาพที่หกก็คือการจัดลานกิจกรรมกลางแจ้งไว้บริเวณที่มีต้นไม้โดยที่ไม่ต้องตัดต้นไม้ทิ้งนะคะลูกก็จะมีลานไว้สำหรับทำกิจกรรมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู อันนี้การจัดสวนหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวครูหญิงจะพาไปชมสวนหลังบ้าน
ของใครครับ
แป๊บหนึ่งนะคะลูก
สวนหลังบ้านของใครครับ
สวนหลังบ้านของครูหญิงเองเนี่ยแหละ
ของผมก็มีครับ
มันจะสวน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะลูก ฮัลโหลยาย ว่า สอนอยู่ โอ้โห มันมีอยู่สองคนแหละที่ยังที่ยังไม่มีเดี๋ยวหญิงส่งให้วันนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวสอนสอนอีกห้านาทีนี่แหละสอนอีกห้านาที จ้าจ้า อ่าเด็กๆเดี๋ยวครูหญิงแชร์ซาวก่อนนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง ได้ยินเสียงไหมคะนี่
ได้ยินครับ
ได้
ได้ยินครับ
ได้ยินครับ
โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการจัดสวนหลังบ้านนะคะลูกมี อ่างปลา มีสระอ่างปลาเล็กๆก็ไม่ถือว่าใหญ่มากนะ แล้วก็บริเวณต้นไม้นะคะก็จะมีไม้แขวนนะลูกนะ ไม้แขวนนำมาแขวนตกแต่งประดับ ให้เกิดร่มเงามากขึ้นนะคะ บริเวณข้างสระอ่างปลาก็จะมีต้นสับปะรดสีนะคะลูกต้นสับปะรดสีอยู่ข้างๆอันนี้เขาเรียกสับปะรดสีนะคะ บริเวณบ้านเห็นไหมอันที่จริงถ้าเกิดมีสวนเยอะขนาดนี้ต้องมีใบไม้เศษใบไม้หล่นบนพื้นนะแต่นี้เขามีการจัดการระบบที่ดีนะคะก็คือทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอและดูแลอย่างสม่ำเสมอนะคะ ที่ให้อาหารปลา อ่า อ่ะ ทีนี้นะคะครูหญิงก็จะ สรุปเนื้อหา นะคะ เกี่ยวกับข้องกับวันนี้ให้เด็กๆ อ่ะ